มีไงพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มันยังรถไทยคือเก่าครับผม หาเลาะซื้อเมนูเด็ดเมนูแซ่บไปกินแลงครับผม หาซื้อชุดก้อยครับ มื้อนี้เงินเดือนออกพี่น้อง เอ้า พ่อค้ามื้อนี้มาผู้เดียวบ่ครับ อ๋อ เดี๋ยว เอาชุดก้อยบ่ครับ เนาะ สักชุดเนาะเนาะ นี่เดี๋ยวไปหาเบิ่งเมนูเด็ดเมนูแซ่บครับพี่น้องครับ นี่ครับ ชุดก้อยเฮา โอ้ย เหลือชุดสุดท้ายพอดีพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้กิน เอาซะก่อน เอามาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าครับพี่น้อง บ้านทางนี้เป็นผักเป็นหญ้าครับ ผักหงผักหอม ต้นหอมผักชีนะครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเงินออก ก็สิมาจ่ายเงินรถไถพร้อม กินเส้นเดือนหนึ่งออกมาจ่ายเขาเจ้าครับ มีของขายทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ บักม่วงกล้วย ครบเบิดทุกแนวครับ ผักต้นหอมผักชี ไปใส่อันชุดก้อยชุดลาบครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่ง มันมืดแล้วครับ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง เข้าหน้าหนาวแล้ว
เติมพอดีก็พอแล้ว ขายไม่หมดหรอก
โอ้โห ชุดก้อยเฮาไหม เฮ็ดแจ่วครับพี่น้องครับ แจ่วขมอำลำเลย ป๊าด ใส่ดีบักอย่างหลายเลยว่ะ มาพี่น้องมาจูนำกันนะเฮามื้อนี้ สุดยอดเลยนะ ขมตายบ่เรื่องครับพี่น้องครับ
ดีเลย ขมขนาด
จัดมาเลย โอ้ย เนื้อแม่ เนื้อติดมันเลยบัดนี้ ป๊าดโธ่ งามเลยมื้อนี้ บ่ติดเอ็นนะ ติดมันเลย สุดยอดเลย แจ่ว เบิ่งสีแจ่วเลยครับ สุดๆ เลย สุดยอดเลยครับ พี่น้องครับ คำใหญ่ๆ ครับ คำใหญ่ๆ สุดเลยนะ 30 กีบพี่น้องครับ 30 กีบ คำใหญ่ๆ พี่น้องครับ เอา พันเลย พันเลย มาพี่น้องครับ จุนำกัน
แจ่ว
คำใหญ่ไหม มับ เอ้ย สุดยอดเลยครับ